ตามอยู่ในป่า มันอยู่ในป่า ไซส์ไซส์ เนี่ย อยู่ในป่าตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ มี7เจ็ดทุกหมาย gripper ต้องมา gripper ต้องเข้าตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์ครับ ควันลง 7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด 10 ครับ V7 โอ้ยลำบากนะหมายมันยืนลำบากนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยครับ เป็นหมายคลองรอกครับทั้งเละทั้งลื่นในรอกใหม่ๆเลย เป็นเทือกอะขอบอกเลย เนี่ยเป็นเทือกเลยคัน โคนอตเบสิก20สาย PE 2โคนอตพัดนะ ดูแล้วน่าจะเป็นเทือกดูแล้ว เป็นเทือกเป็นเทือก โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อกับผมเอกเทียรัวครับผม V7 แหลมเลยวันนี้ขอบอกมัน